ใครที่สนใจเติมเกมหรือกดแพ็คในเกม Dunk City นะครับผมสามารถใช้บริการร้านคริสช็อปได้เลย ราคาถูกและคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังรับเติมเกมดังๆอีกมากมายนะครับ ทักแฟนเพจหรือ add ไลน์คริสช็อปไปได้เลย ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ISU นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาจัด tier list นะครับผมซีซั่นสองนะครับที่ผมเพิ่งเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับใน rank นะครับตัวไหนดีตัวไหนน่าเล่นตัวไหนคุ้มตัวไหนน่าใช้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการจัด tier list ครั้งนี้ของผมเนี่ยทุกคนต้องฟังไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นรูปมันอยู่ตรงไหนปุ๊บแล้วตัดสินว่ามันคือแบบนั้นเลยนะครับผมจะอธิบายทุกๆตัวไว้อย่างละเอียดนะครับว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้ และถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะกลายไปอยู่ตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ฟังกันให้ละเอียดละกันนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะครับเอาไว้ประกอบการตัดสินใจของทุกท่านว่าจะเอาตัวนี้ดีไหมหรือหน้าปั้นตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมมาเรามาเริ่มกันที่แบมก่อนแล้วกันนะครับแบมอาเดบยอครับตัวนี้เห็นพบบ่อยมากใน rank ไม่ว่าจะเป็น rank Diamond อ่าถึงยัน rank Peak นะครับยังมีคนหยิบมาเรื่อยๆนะครับผมให้ S tier เลยเพราะว่าอะไรครับณตอนนี้นะครับอันนี้คือ rank ณตอนนี้เท่านั้นนะครับณตอนนี้ซีซั่นสองนะครับเป็นตัวที่มีท่า ulti rebound ทั้งที่มันเป็นตัวม่วงนะท่านผู้ชมมันเป็นตัวม่วงแต่มันมี ulti rebound ได้ครับแย่งกาซอได้ด้วยนะครับสามารถยิงฉีกทำแต้มไวๆได้นะครับช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆนะครับตบอะไรก็ดีไปหมดนะครับรวมๆแล้วคือ rank S เลยนะครับน่าปั้นน่าเอามาเล่นมากสำหรับสาย center นะ ต่อไปครับเป็นคาเปร่าครับคาเปร่าตัวนี้เนี่ยผมให้มัน ผมอยากให้มันเก่งบางทีนะอธิบายก่อนเก่งบางทีคืออะไรนะครับเก่งบางทีก็คือถ้าบางตาเราเจอ comp เนี้ยและเราหยิบตัวนี้ไปอ่ะแม่งคือตบมันได้นั่นคือเก่งบางทีนะครับมันเหมาะเฉพาะกับตอนที่เราเจออีก comp หนึ่งเอาไว้แก้ทางนะครับคาเปล่าก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเอาไว้แก้ทางนะครับพวกเอาไว้แก้ทางนะครับพวกตัวสาย dunk นะครับเจอสาย dunk เจอพวกตัว dunk สองตัวสองตัวเนี่ยหยิบคาเปล่ามาเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับมันเลยอยู่ในเก่งบางทีนะครับไม่ได้แปลว่ามันกากนะครับไม่ได้แปลว่ามันกากนะครับมันจะเก่งทันทีเลยเมื่อมันเจอกับอีกตำแหน่งฝั่งตรงข้ามที่มันเล่นสายบล็อกนะครับสาย dunk เอ เอฟ พี เอฟ อะไรพวกเนี้ยหยิบคาเปล่ามา ulti ขวาโคตรคุ้มนะครับบอกให้เลย แต่ถ้าทั่วไปนะครับถ้าเล่นทั่วไปผมให้มันประมาณ A แล้วกันนะครับประมาณ A นะครับแต่ถ้าเอาจริงๆผมว่ามันอยู่เก่งบางทีนะครับผมเอาตัวเดี๋ยวไปต่อไปเอาตัวที่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นก่อนเลยนะครับอ่ะอันนี้นะครับมิลเลอร์ครับไม่มีใครหยิบเลยครับแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำผมยังไม่รู้เลยมันได้จากไหนนะไม่เห็นไหมครับผมไม่เคยเปิดได้มันเลยไม่รู้ได้จากไหนด้วยนะครับผมงงมากนะครับวิสกินตัวนี้ผมจะบอกให้เลยว่าตัวนี้มีความสามารถพิเศษเยอะมากไอตัวนี้เนี่ยด้วยความที่คนไม่เคยเจอตัวนี้เว้ยแม่งตาม skill แม่งยากครับผมให้ A เลยนะจริงๆวิกกินนี่ผมให้ A นะคนเล่นเป็นนี่แม่งโคตรผิวนะครับใน rank Peak ก็เจอบ้างแต่นานๆทีครับไม่ได้เจอบ่อยต่อไปครับตัวนี้ไม่เคยเล่นเลยครับไม่ค่อยเห็นคนเล่นด้วยนะครับเอาไว้ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วกันนะครับต่อไปบูเกอร์ S ครับ บูเกอร์นี่คือ rank S ดีๆเลยครับทำไมเหรอครับ ตัวนี้มันท่าหมุนมันเกรียนมาก เล่นคู่ combo กับโจกิตนะครับ ส่งบอลไปส่งกลับมาส่งไปหมุน ส่งกลับส่งไปหมุนนะครับ หาช่องจนโล่งจนได้ยิง สาม แต้ม สอง แต้มตลอดนะครับบูเกอร์โคตรจะดีนะครับสำหรับคนที่สายฟรีนะครับเล่นตัวม่วงนะครับอัพบูเกอร์เต็มเนี่ยได้เล่นใน rank แน่นอนนะครับ ใน rank หยิบกันมามากมายเหลือเกินนะครับเรบอนเจม เลบอนเจม มันก็ จริงๆสำหรับตัวผมผมไม่อยากให้เลบอนเจม S เลยด้วยซ้ำนะผมอยากให้ A ด้วยซ้ำนะแต่ว่าผมอาจจะเจอคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยแหละมั้งมันไม่ค่อยสำหรับผมมันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะเพื่อนๆเออสำหรับผมนะมันมันน่าจะอยู่เก่งบางทีด้วยซ้ำนะครับสำหรับผมมันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยผมให้ผมให้ A แล้วกันแต่ A A หน้าๆเลยแล้วกันนะครับ A หน้าๆคือเลบอนเจมมันเป็นเล่นมันเล่นพึ่งเพื่อนมากเกินไปครับมันเป็น support แบบ sup จ๋าๆเลยนะครับเอาไว้ไล่ตบนะครับ ulti การันตีสามแต้มนะครับแต่ซึ่งใน rank ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเด่นเท่าตัวอื่นเท่าไหร่นะครับผมเลยให้ A แล้วกันนะครับผมให้ A นะ ตัวนี้จอห์นสันป่ะจอห์นสันผมให้ B ครับจอห์นสันไม่ได้ถึงกับกากเลยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเก่งอะไรครับผมให้ประมาณ B แล้วกันนะตัวนี้ก็เห็นน้อยนะครับคนเห็นเห็นน้อยอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยครับอ๋อพอคริสบ้าตัวนี้เอาไว้เก็บบอลนะครับก็เอาไป rank B ครับเก่งบางทีเอาไว้เก่งบางทีแล้วกันนะครับตัวนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อเล่นเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกับเพื่อนแล้วแบบว่าสายแบบ dunk แล้วเราวิ่งไปเก็บบอลเล่นกับยานิสอย่างเงี้ยโอ้โหเฮียระเบิดอ่ะต้องมากับเพื่อนทั้งนั้นเลยนะครับผมสเตปเคอร์วี่ครับผมตัวนี้ก็น่าจะ S S S แหละครับผมด้วยความที่มันเป็นสามแต้มที่โกง มากๆนะครับถ้าเปิด ulti เนี่ยแทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ายิงลงแน่ๆนะครับผมแต่ก็มีพลาดบ้างนะนานๆทีเห็นนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งเก่งนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนนี่ยิ่งเก่งเลยโดยรวมผมให้ S S S เลยนะครับเอาตัวรอดได้นะครับผมแต่เกมรับแย่ไปหน่อยนะ <laughs> ต่อไปตัวนี้อ่า B ครับ สามแต้มเริ่มต้นนะครับผมให้ B ครับไม่มีอะไรมากไม่ได้เด่นสักไม่สุดสักทางนะครับผมไอเดโรซานตัวนี้นี่ A ว่ะ ตัวนี้ก็ skill เด็ดมากนะครับ skill มันถอยไกลมากนะครับหลายๆอย่างคือผมที่ผมเจอใน rank นะอาจจะไม่เคยเล่นแต่เจอใน rank แล้วผมสัมผัสได้ถึงความเก่งของมันอะถ้าคนเล่นเก่งๆคือแม่งโกงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับไอเดโรซานเนี่ย A ครับ ซูชิก็ A ครับผมตัวนี้เริ่มเป็นที่นิยมขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะครับสำหรับซูชิผมเรียกมันซูชิแล้วกันนะครับเป็นตัว steal บอลตัวขโมยบอลนะครับเปลี่ยน timing จังหวะเกมได้เลยนะผมให้อยู่หลังเลบอนเจมเลยอะให้อยู่หลังเลบอนเจมเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เริ่มเป็นที่นิยมแล้วครับสาย steal สายสาย meta steal กำลังมานะครับใครอยากลองเล่นนะครับจับมาได้เลยครับตัวม่วงนะครับราคาไม่กี่บาทนะครับปั้นสุดนี่คือเก่งแน่นอนนะครับผมยานิสครับผมยานิสนี่ถ้าโซโล่ผมให้ S S S เลยนะถ้าโซโล่นะถ้าโซโล่ผมให้ S S S เลยแต่ถ้าแบบทั่วไปใน rank นะผมว่าให้ S หน้าสุดเลยครับ S อยู่หน้าสุดเลยแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าแบบว่า rank ทั่วไปผมให้ S หน้าสุดถือว่ายังดีครับเก่งมากแต่มันจะเก่งมากๆก็ต่อเมื่อเล่นโซโล่ครับถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจับชน สามสาม เนี่ยมันถ้าสมมติว่ามีตัวมาบล็อกมันหรือว่าตัวเจอพวกบล็อกตึงๆมันก็ทำอะไรได้ยากครับทำได้แค่ฉีกให้เพื่อนอย่างเดียวนะครับแล้วก็รอ ulti มานะครับรอ ulti มาแต่ถ้าผมบอกเลยถ้าใครอัพ เอ็น เจ็ด นะ เอ็น เจ็ด rune เต็มพรเต็มนะมึงไปนี่เลย แต่ถ้าอันนี้เอาทั่วไปนะครับเอาแบบว่า เอ็น หนึ่ง เลยนะครับอันนี้คือพูดกันถึง เอ็น หนึ่ง เลยนะทั่วไปเลยนะผมให้ S แล้วกันนะครับผม ต่อไปครับไอ้แก่นี่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นครับเอาไว้ล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับผมยังไม่เคยจับด้วยนะครับไม่รู้ทำอะไรได้ด้วยแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับผมเลยบอกยากฮาววัดก็ไม่ค่อยมีคนเล่นครับเอาไว้นี่ก่อนนี่ก็ไม่เคยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นมวยเร มวยเรผมให้ อ่าผมไม่ผมไม่ค่อยเห็นมันแล้วไม่ค่อยเห็นคนเล่นผมผมให้ผมให้ B แล้วกันครับไม่ค่อยเห็นจริงๆครับ พูดไม่กล้าพูดครับว่ามันกากหรือเก่งนะครับเอาไว้ตรง B ก่อนแล้วกันนะครับผมต่อไปโจกิตครับผมโจกิตตัวนี้นะครับเล่นกับเพื่อน S S S เลยครับถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ S S S เลยต้องเอาไว้ตรงนี้เลยครับสกรีนเกียนมากนะครับสกรีนเกียนมากฉีกสามแต้มได้ box out คือได้ rebound แน่นอนนะครับเป็นตัวที่เอาไปเล่นกับเพื่อนสนุกมากๆครับแต่ถ้ากดโซโล่นะถ้าโซโล่คนเดียวเลยผมให้นี่เลยผมให้แค่ S ไม่ก็ A อะ ถ้าโซโล่นะครับแค่ A แค่ S พอ แต่ถ้ากดกับเพื่อนนี่คือมึงมาเลยครับ S S S คือโคตรตึงโคตรบาลมโคตรปรมมาเก่งเลยนะครับผม สื่อสารกับเพื่อนไม่เข้าใจแล้วตัวนี้จะเก่งมากนะครับสำหรับโจกิตนะครับผมคลาร์กสันผมให้ ถ้าเล่นเป็น คล่องคล่องผมให้ S ถ้าเล่นเป็นช่ำๆแบบกดเก่งๆเลยนะกรณีนี้เท่านั้นนะต้องเป็นกรณีที่ว่ามึงเล่นเก่งเล่นเป็นจริงๆนะตัวนี้ผมให้ S เลย แต่ถ้ายังทั่วไปกำลังฝึกอยู่ไม่ได้เก่งมากให้แค่ A พอนะครับจริงๆแต่จริงๆถ้าเก่งผมให้ S เลยครับอ่ะถือว่าถ้าใครเล่นเป็นและตึงนะครับคลาร์กสันเป็นตัวที่ผิวหลบอ่าการรบกวนได้ดีมากๆนะครับ skill มันโหดมากแต่ว่าสามแต้มไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ เป็น S ท้ายๆแล้วกันครับ S ท้ายๆนะครับสามแม่นไม่ค่อยสาม สาม สามแต้มไม่ค่อยแม่นนะครับแต่ว่า step ดีนี่คือเก่งมากๆจูริโอ S ครับตัวนี้ จูริโอโอ้โหหนักใจมากเลยอ่ะผมอยากให้ S นะครับแต่ว่า มันพึ่ง มันพึ่ง skill play ตัวเองมากเกินไปว่ะจริงๆนะ มันพึ่ง skill play ตัวเองเยอะมากๆนะครับต้องเป็นคนที่จังหวะ timing แม่น rebound ดีบล็อกเป็นเหมือนต้องเป็นผู้เล่น Slam Dunk มาก่อนอ่ะผมว่านะเอาจริงถึงจะเล่นมันได้นะครับแต่ผมอันนี้คือตัว main ผมเลยนะ ถ้าผมเล่นเองผมให้ S แต่ถ้าทั่วไปผมให้ A แล้วกันอะ จูริโอนะครับหยิบได้ครับหยิบได้ถ้าเราถ้าทีมเราต้องการประกบแบบว่าถ้ามันมีตัวยิงไกลสองตัวอย่างเงี้ยตัวยิงสามแต้มอ่ะเอาตัวนี้ไปช่วยประกบนะครับตบถึงแน่นอนนะครับ ulti แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมา rebound ช่วยเพื่อนได้นะครับถือว่ากูด ดูแรนผมให้ S ข้างหน้าสุดเลย S ข้างหน้าสุดเลยนะครับ ก็คนเล่นเริ่มน้อยลงจากซีซั่นแรกเท่าที่พ่อที่ผมเห็นนะ พอเททัมมาคนจะเริ่มเล่นดูแลนน้อยลงนะครับ รู้สึกเหมือนเททัมจะดีกว่านะเอาที่ส่วนตัวผมนะ ผมเลยให้ ดูแลนไว้ S แล้วกันนะครับ ก็เก่งครับ เก่งแน่นอนครับ เก่งแน่นอนตัวนี้คุ้มแน่นอน S นี่ไม่ได้แปลว่ากากนะครับ S นี่ก็คือเก่งแล้วนะครับ เก่งแล้วนะครับ น่าใช้น่าเล่นนะครับ ทอมสันครับ ต่อไปทอมสันผมให้ S เลยครับ ทอมสันตัวนี้ สำหรับผมนะ ถ้ามีมันอ่ะ รู้สึกว่าได้ rebound บ่อย รู้สึกว่าทีมชนะง่าย จริงๆ มีทอมสันผมรู้สึกว่ารู้สึกทีมชนะง่ายนะครับ มันรบกวนดี มีท่าพุ่งไปรบกวน มี ulti การันตีสามแต้มนะครับ ถ้าโล่งนะครับ โดยรวมแล้วคือผมให้ S นะครับ S ท้ายๆประมาณนี้ S ท้ายๆ เล่นได้ปั้นไว้เลยครับ ดีแน่นอน คุ้มแน่นอน คูมิงก้าตัวนี้เห็นคนเล่นน้อยครับ แต่ก็ถ้าเล่นเก่งๆก็ได้นะ ผมให้ผมให้ A แล้วกันนะครับ คูมิงก้าให้ A แล้วกัน อันนี้ไม่ค่อยเห็นครับ ขอไม่ค่อยมีคนเล่นก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นอ่ะเคลียร์ไว้ก่อนแล้วกันปะ เนอร์กิตตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นอ่ะ ผมให้ B ครับ สู้เซนเตอร์ตัวอื่นไม่ได้เลยครับ skill ulti ก็หยองแหยงนะครับผมแม่ง ไม่เก่งอ่ะเอาง่ายๆคือไม่เก่งเลยนะครับ เล่นเซนเตอร์ตัวอื่นดีกว่าเยอะ ตัวอื่นดีกว่าเยอะครับผม ต่อไปเป็นลูก้าครับ มันต้อง S S S แม่งเป็นตัวม่วงตัวแจกฟรีตัวเดียวที่เหี้ยมาก ใครเล่น rank นะครับซีซั่นสองนี้นะ มึงจะรู้เลยว่าเวลามึงเจอลูก้าเนี่ย เวลามึงปิดมันเนี่ย แม่งปิดยังไงแม่งก็ขึ้นโล่ง ไม่ติดรบกวนสักทีคือกลวยแม่งหายไปเลยอะ เวลามันยิงอะกลวยมันหายไปจากไหนจากโลกใบนี้ไปแล้วอะ ผมยืนจูบปากมันอยู่อย่างเงี้ยแม่งยังขึ้นว่าไม่รบกวนนะผู้ชมคิดดูว่ามันเหี้ยแค่ไหน เป็นตัวที่เกรียนและคุ้มมากๆสำหรับสายฟรีนะครับลูก้าปั้น เอ็น เจ็ด นี่คือโคตรโหดเล่น rank ได้เลยครับ เป็นตัว main ได้เลยครับ ไม่ต้องเป็นต้องมีตัวทองด้วยซ้ำนะครับสำหรับลูก้านะครับ เก่งมากๆนะครับ ต่อไปกาซอครับ S S S เช่นกันครับ กาซอนี่คือตัวที่โซโล่ก็ได้ rank ก็ได้เล่นกับเพื่อนโคตรดี คือชงเองกินเองได้หมดช่วยเพื่อนทำแต้มได้ rebound ดีบล็อกได้นะครับผมคือสารพัดประโยชน์ครับ กาซอนี่คือควรมีติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่ผมอยากให้ทุกคนมีติด ไอ ดี ไว้อย่างน้อยๆหนึ่งตัวครับ กาซอไม่ต้อง N เยอะก็ได้ครับ เล่นได้หมดเลยครับทำแต้มได้อะไรก็ได้ครับ ช่วยเพื่อนได้หมดกดโซโล่นี่คือโคตรชิลนะครับ กาซอ ถือว่า the best ของเซนเตอร์ที่สุดตอนนี้นะผมว่า ต่อไปพอจอร์ดนะครับผมให้ A แล้วกันนะครับ พอจอร์ดก็เก่งระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ สามารถโยก ulti หลอกได้นะครับทำจังหวะให้เพื่อนได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับผมพอจอร์ด เซตเคอรี่ B แล้วกันครับ ตัวเริ่มต้นนะครับเซตเคอรี่มันตัวเริ่มต้นนะครับ เล่นตัวอื่นดีกว่าครับเซตเคอรี่เล่นตัวอื่นดีกว่า เอส จี เอ ครับตัวปั้นเกมครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ เอส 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 ครับเพราะอะไรครับตัวนี้ครับ diff ยังไงก็ต้องหาช่องยิงสองจนได้ครับปิดหนึ่งยังไงก็ยิงสองได้ปิดสองบางทีก็ยังมีมุมยิงสองได้นะครับมันปิดยากมากด้วยความที่มัน diff ไวแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเว้ยท่านผู้ชม มันเดายากนะครับพอพอมากดใน rank เนี่ยทำให้มีโอกาสชนะสูงมากนะครับถ้ามี เอส จี เอ นะครับมันสามารถทำแต้มให้เราได้ตลอดเวลานะครับหรือจะช็อตสามก็ได้อีกนะครับก็แม่นพอสมควรนะครับผมโดยรวมแล้วเป็นตัวที่ตัวถือบอลนะเป็นตัวเป็นตัว พี จี นะครับคุมเกมนะครับควรมีไว้ในทีมนะครับ S S S เลยครับผมต่อไปตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ามันชื่ออะไรยังจำไม่ได้เลยครับไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับอาดัมตัวเริ่มต้นครับให้ B ครับให้ B ไป เวสบุกตัวนี้เหมือนเป็นตัวเก็บบอลบ้าจะไม่ผิด ผมให้ tier A แล้วกันนะครับให้ tier A แล้วกันนะเวสบุก เฮ้ยผมว่าเจมเจมให้ S ดีกว่าว่ะ เอามาเจมมันควร S อะครับผมขออภัยแล้วกันขอเปลี่ยนเจมาเป็น S แล้วกันนะครับเจมน่าจะเป็น rank S นะครับผมเวสบุกเวสบุกก็ประมาณนี้แหละครับเวสบุก A นะครับก็กลางๆนะครับ not bad not good โอเค ต่อไปเป็นไซออนนะครับผมน้องไซออนตัวตบมือฉมังเท่านั้นเองผมให้เก่งบางทีเหมือนกันไซออนผมให้เก่งบางทีครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเราเจอตัวตบตัวบล็อกเอ้ยถ้าถ้าเราเจอตัว dunk นะครับหยิบไซออนมานะครับจะปราบสาย dunk ทั้งหลายได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ผมให้เก่งบางทีแล้วกันนะครับต้องเฉพาะตอนเจอ comp ที่เราต้องแก้เท่านั้นนะครับ comp พวกว่าสาย dunk สองตัวอะไรอย่างเงี้ยเอามาเอามาหยิบมามายืนตรงกลางนะครับมา rebound ช่วยเซนเตอร์อีกก็ยังดีครับผม หรือจะเล่นแผนเซนเตอร์สองนะครับมีไซออนตัวหนึ่งซีตัวหนึ่งแล้วเพื่อน เอส จี ตัวหนึ่งยิงสามแต้มไปเลยเรื่อยๆก็ได้ครับผมประมาณนี้ต่อไปครับสองตัวใหม่ครับอันนี้เป็นโพชิงกิสนะครับโพชิงกิสที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆผมให้ rank S ด้วยความที่ว่ามันเป็นเซนเตอร์นะครับแต่แม่งเสือกยิงสามแต้มได้นะครับทำให้เราเนี่ยต้องระแวงมันตลอดนะครับว่ามันจะสามแต้มหรือเปล่ามันจะ ulti หรือเปล่าหลายคนอาจจะชอบแบบว่าหลุดโฟกัสจากตัวมันไปจนโดนมันสามแต้มบ่อยมากๆนะครับเป็นตัวที่ทำให้คนอื่นระแวงอะ ตัวตัวระแวงตัวหวาดระแวงเลยอะตัวเนี้ยนะครับผมให้ rank S นะครับเล่นได้ครับถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่ ดีในระดับหนึ่งนะครับมีไว้ก็ไม่เสียหายเลยครับ rank S เจอพอสมควรนะ rank S ผมก็เจอพอสมควรนะในใน rank นะครับสำหรับโพชิงกิสนะครับผม เททัมตัวนี้ผมให้ที่สุดเลย ใครจะบอกมันเก่งไม่เก่งนะครับผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสารพัดประโยชน์ S S S เลยครับโกงมาก rebound ได้ตบดีสามแต้มสองแต้ม ทำได้เกือบหมด skill สลับ พี เอฟ ไปวงนอกวงในได้อีกนะครับคือโดยรวมแล้วมันเก่งมากๆครับมีเททัมในทีมนะครับเหมือนมี rebound สองตัวเหมือนมีตัวไล่บล็อกนะครับเหมือนมีสามแต้มเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือแบบสารพัดประโยชน์มากๆนะครับเททัมนะครับสำหรับผมนะผมให้มันเก่งที่สุดในณตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะครับผมว่ามันเก่งมากๆนะครับเททัมนะครับคือคุ้มมากๆถ้าคุณจะเอานะครับเททัมผมเจอใน rank แทบเกือบทุกตา เททัมเจอเกือบทุกตาใน rank นะครับ rank Peak นะครับเจอแทบบ่อยมากๆนะครับต่างชาติก็เล่นกันกระหน่ำ summer sale นะครับตัวนี้ โคตรดี S S S ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rank tier list ที่ผมจัดมาในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะพอได้รู้จักตัวละครกันมากขึ้น พอจะประกอบการตัดสินใจได้นะครับสำหรับว่าใครจะเอาตัวไหนอยากเล่นตัวไหนอะไรประมาณนี้ตัวนี้เก่งไหมนะครับ ก็ ฟังจากที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็เม้นต์มาได้เลยนะครับข้างล่างครับอยากดูอะไรเกี่ยวกับ Dunk City นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบาย